สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วทักโค้ชมาได้เลยนะครับ โอเค ได้ยินเสียงโค้ชชัดไหมครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าวันนี้ใครจะเข้ามาเป็นคนแรก เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์กันมาก็ พักใหญ่เลยนะครับ หลายวันละ ไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาเป็นคนแรกเลยเรามาดูกันนะครับ ทุกๆคน เสียงชัดภาพชัดไหมครับวันนี้ อ๋อ บ้า <laughs> โอ้ยตลก <laughs> ตลก <laughs> ตลกขอบ ฉันไม่คิดว่าขอบมันจะทองเยอะขนาดนี้ <laughs> ตลกตัวเองครับนะฮะคนนั่งกดเล่นๆดูครับเมื่อกี้ ครับ มันจริงจังมากกันในขอบนี้เนี่ย ขอบคุณครับอุ้ยสบายซองมาคนแรกสวัสดีค่ะ น่ารักจริงๆ ครับ สักครู่นะครับ แค่นี้ได้ไหม ไม่ต้องเห็นขอบมาก อันนี้ เราลองเปลี่ยนดูนะครับวันนี้เอาแบบโทนดำหน่อยนะครับมืดๆหน่อยนิดนึงนะ แล้วก็เอาดันไปอยู่ข้างบนครับเพราะว่าหลังจากที่เราไลฟ์กันมาสักระยะหนึ่งเพื่อนบอกกดไม่ได้ครับกดบาร์โค้ดข้างบนไม่ได้ QR code ไม่ติดเพราะว่ามีข้อความของเพื่อนคอมเมนต์มาทำให้มองไม่เห็นนะครับ เราก็ลองย้ายดูคำๆครับ เอาไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันพอสมควรนะครับก็วันนี้จังหวะโชคดีมากครับสะดวก ก็เลยไลฟ์สักหน่อยนะเผื่อใครจะสะดวกเวลาเดียวกับโค้ชก็เข้ามาได้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เวลานี้น่าจะเป็นเวลาที่หลายคนเพิ่งเลิกงานนะครับก็จริงๆโค้ชก็ไม่ได้กะว่าจะต้องเป็นเวลานี้หรอกตอนแรกว่าจะประมาณบ่ายสามด้วยซ้ำไปแต่เพิ่งเสร็จภารกิจนะครับ ก็ถ้าใครสะดวกก็ ทักมาเจอกันนะ เพราะว่าจริงๆตอนแรกโค้ชก็ว่าจะ มาเร็วกว่านี้บ่ายสามบ่ายสี่ แต่ก็ นะเกรงใจหลายหลายคนนะครับเกรงใจหลายคนเพราะเป็นเวลาทำงานหลายคนนะ อยากเจอแต่ถ้า 2-3 ทุ่มไปก็อาจจะวันนี้อาจจะไม่สะดวกก็เว้นไว้ก่อนละกัน นะครับเว้นไว้ก่อนละกัน ไลฟ์วันนี้ครับ หัวข้อตรงนี้เลยนะครับวิธีทำให้คนที่ไม่ชอบหันกลับมาชอบคุณ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังคุยอยู่กับคนที่เขาเคยชอบคุณ ใช้คำว่าเคยชอบแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เองเขาเปลี่ยนไปเขาไม่ชอบคุณแล้ว ไลฟ์นี้สำหรับหลายๆคนนะครับ ที่ คบกับคนที่เขาเคยชอบเรามากๆและตอนนี้เขาไม่ชอบคุณแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงให้เขากลับมาชอบคุณไลฟ์นี้เป็นของคุณเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแน่นอน ถ้าใครเป็นผู้หญิงที่คบผู้ชายอยู่นะครับผมใช้คำว่าชอบเพราะว่ามันเป็นเบื้องต้นของความรัก จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นความรักอ่ะมันเกินคำว่าชอบอยู่แล้วมันมากกว่านั้นอยู่แล้วแต่ว่า ช่วงเวลาเริ่มต้นครับอะไรอะไรที่ว่าดีเนี่ย ถ้าเกิดว่า มันต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าชอบก่อนอะไรอะไรที่ว่าดีนะถ้าเกิดว่าไม่ชอบปุ๊บนะ มันยิ่งแย่ลงมันยิ่งฟาวแน่นอนเพราะว่าช่วงเริ่มต้นอะไรมันดีไปหมดถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มไม่ชอบคุณณวันนี้โอ้โหแทบจะบันเทิงเลยครับโอกาสพังมีสูงมากดังนั้นถ้าวันนี้ใครกำลังเจอเหตุการณ์นี้อยู่นะครับ คุณต้องรีบแก้เพราะว่าคุณยังไปไม่ถึงไหนเลย ยังไม่ถึงความรัก ยังไม่ถึงเป็นแฟนยังไม่ถึงเป็นคู่รักกัน โอเคไหมครับ และถ้าใครมีคำถามก็ถามโค้ชมาได้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆน่าจะกำลังเดินทางกลับบ้าน บางคนอาจจะยังไม่เลิกงานด้วยซ้ำไป ไม่เป็นไรครับนะไม่เป็นไรเราก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับสบายๆนะครับ ใครมาก็ทักโค้ชมาใครยังไม่มาก็ไม่เป็นไรไปดูย้อนหลังเอา นะช่วงนี้โค้ชก็จะยุ่งๆมากกับการที่ให้คำปรึกษาส่วนบุคคลแต่ละคนนะครับ จะบอกว่าลูกศิษย์ฉันนี่แต่ละคนเจอเคสโหดทั้งนั้นแต่ก็ไม่เกินมือเลยครับสบายๆนะทุกๆคนก็โค้ชให้กำลังใจเสมอ ผ่านทางไลฟ์ด้วยเช่นกันนะครับใครที่มีปัญหาแล้วก็แก้ไม่ได้แก้ไม่ตกจนปัญญาอับจนหนทางสุดทนจริงๆนะก็ ครับทักเนี่ยครับ LINE แอดมาได้เลยครับข้างบนนะโค้ชชัวร์ว่าถ้าคุณตั้งใจจะแก้ แก้ได้ทุกคนนะครับ โอเคไหมอุ้ย ขอบคุณมากครับ เห็นว่าแวบใครมาแชร์ครับคุณบุ๊กเลตสวัสดีจ้ะครับ Always love you รักเธอตลอดไป ตราบชั่วกาลปาวสาน ครับคุณทิตาสวัสดีจ้ะ ครับ Always love you บอกแก้ไม่ได้แก้อะไรจ้ะแก้ไม่ได้จ้ะ แก้ได้แก้ได้ทุกอย่าง Always love you อย่างเดียวที่แก้ไม่ได้ก็คือ ไม่หยุดที่จะรักนั่นแหละ Always love มันแก้ไม่ได้ตรงนี้แหละครับ จริงหรือเปล่าจ๊ะ Always love you ถ้าชื่อเขายังเป็น always ก็แสดงว่าตลอดไป มันต้องได้ครับ ครับ คนหนักใจมาก สบายครับสบายโค้ชเนี่ยเจอเคสมาเยอะมาก แล้วเวลาที่จะแก้ไขนะอย่างหนึ่งนะที่ มันก็เหมือนหมออะเอาจริงๆป่ะถ้าเกิดว่าคนไข้ขาดกำลังใจเราต้องให้กำลังใจ นะไม่งั้นเราไปต่อลำบากโคโทคุณง่ายๆคุณจะเอาไปฉีดยาเอาเด็กไปฉีดยาแล้วกันว่ายกตัวอย่างง่ายๆแหละแล้วเด็กไม่มีกำลังใจเด็กมันจะไม่เอาอย่างเดียวไม่ยอมฉีดยามันจะหายไหมล่ะ มันไม่หายถูกป่ะเราเองนะนอกจากที่รู้วิธีแก้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่า คนที่จะแก้ไขมันต้องมีความตั้งใจจริงที่จะแก้ด้วยเช่นกันวิธีถูกก็จริงแต่ถ้าไม่ตั้งใจจะแก้นะ อยากจบเหนื่อยเหนื่อยเลยจบเลยดีกว่าแบบนั้นน่ะแต่ถ้าเกิดว่า คุณตั้งใจที่จะแก้จริงๆนะผมเห็นแทบทุกคนแหละแก้ได้หมด ผมบอกแค่นี้แล้วกันไม่รู้ว่าคุณจะคิดว่าเป็นความหวังของคุณหรือเปล่านะแต่ผมพูดจากใจเลยนะ แก้ได้หมดทุกคนเนาะโอเค นะ Always love you โอเคเปล่าครับ นะหรือไม่ก็ always love me ก็ได้ไปเปลี่ยนชื่อซะจะได้แก้ได้ เริ่มต้นที่ always love me ก่อนรักตัวเองให้เป็นก่อน นะ always love me โอเคครับปวิสายแอนนี่มาแล้วโค้ชดีใจมากครับ ผมไม่ได้เจอเขามานานมาก ทุกคนสบายดีนะครับทุกคนสบายดีนะ <laughs> ว่าใส่นี่ สบายดีหรือเปล่าโค้ชมาทำไมตอนนี้อ่ะ ฉันก็อยากมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอ่ะฉันอยากจะมา เขาเรียกว่ามาเจอผู้เจอคนหน่อยนะอีกแบบนึง ช่วงเวลานี้มันใกล้เลิกงานไงเผื่อบางคนกำลังเดินทางเขาก็ฟังเพลินๆไปนะครับแต่ถ้าทำงานอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวโดนเจ้านายมาแอบดูด้วยไม่เอานะ คุณฟ้าฟ้าสวัสดีครับ เอาโอเค ต่อ เอา Always Love You พอประมาณและตอบ Always Love You ไปเยอะ <laughs> โค้ชเป็นกำลังใจให้ครับโค้ชเป็นกำลังใจให้นะ แล้วถ้าวันนี้ไลฟ์นี้น่าจะเหมาะกับ Always Love You ด้วยแล้วก็เหมาะกับหลายๆคนที่รู้สึกว่าเขาไม่ชอบเราแล้วเขาไม่โอเคกับเราแล้ว ไลฟ์นี้เป็นของคุณจริงๆครับคนไม่ได้พูดเล่นแต่โค้ชอยากจะ scope แคบนิดนึงว่าไลฟ์นี้จะช่วยคนที่เพิ่งเป็นข้าวใหม่ปลามันระดับต้นๆหมายความว่าคุณกับเขาเพิ่ง in love กัน ง่ายๆเลยคุณกับเขาเพิ่ง in love กัน โอเคกันไม่นานนี้อ่ะนึกออกไหมฮะโอเคกันไม่นานแล้วก็ทุกอย่างกำลังดีอ่ะแต่แล้วอยู่ๆเองเขาก็ไม่ชอบคุณ เฉยๆอ่ะ จริงๆทุกอย่างมันมีเบาะแสของมันนะมันมีเหตุผลของมันในระดับที่คุณเองก็อาจจะต้องสังเกตมันนะแต่ถ้าวันเนี้ย เขาบอกว่าเขาไม่ชอบคุณเพราะอันนู้นเพราะอันนี้เพราะอันนั้นโอ้โหคุณดีใจเถอะครับคุณดีใจเถอะ มันเป็นเบาะแสให้คุณได้หาทางจัดการเรื่องนี้ได้นะครับโอเคอ่ะง่ายๆเลยนะครับวิธีให้คนที่ไม่ชอบหันกลับมาชอบคุณอีกครั้ง ข้อที่1ครับปึ้ง ให้คุณสังเกตเรื่องที่เขาตำหนิคุณเรื่องที่เขาไม่โอเคเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มีประเด็นกับคุณบ่อยๆนะ จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่เขาเองไม่ค่อยโอเค ง่ายๆนะครับลองนึกดูครับว่าปกติแล้วเราอาจจะเห็นเขาหน้าบึ้งตึงตอนจังหวะไหนคุณต้องลองสังเกตหรือเสียงเขาเปลี่ยนไปจังหวะไหนนะจะดีมากถ้าเขาบอกคุณว่าเขาไม่โอเคเรื่องไหนอย่างที่คนพูดเมื่อกี้มันจะเป็นสิ่งที่แบบ direct เลยตรงๆเลยนะอาจจะเป็น ง่ายๆยกตัวอย่างอย่างเช่น เขาบอกว่า คุณเนี่ย พูดจาไม่โอเคนะกับเขาอ่ะเขารู้สึกว่า คุณไม่ให้เกียรติเขา อย่างเงี้ยสมมติเขาพูดคำนี้ปุ๊บ แน่นอนพอเขาพูดเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะเจอประจำ สิ่งที่เราจะรู้สึกทันทีคือ เขาเริ่มโจมตีคุณ เขาเริ่มโจมตีคุณ คนทุกคนเป็นเรื่องปกติมากครับส่วนใหญ่แล้วจะ รีบปกป้องตัวเอง ปกป้องตัวเองก่อนเลยว่าเฮ้ย ฉันพูดไปอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ ฉันพูดไปอย่างเงี้ยก็เพราะเธออย่างนั้นเธออย่างนี้มันจะมีเหตุผลร้อยแปดพันเก้าโผล่ขึ้นมาทันตาเห็นอย่างรวดเร็วดังนั้นจึงมีข้อที่2ครับ ปึ้ง2นะครับ ให้คุณพอสความรู้สึกคุณก่อนเลยแต่ไตร่ตรองดูว่าสิ่งที่เขาพูดมันจริงแค่ไหน สิ่งที่เขาพูดกับคุณนั้นอ่ะมันตรงขนาดไหนว่าเขาไม่ชอบคุณเพราะคุณเอาแต่จู้จี้จุกจิก คุณเอาแต่บ่นหรือคุณหาเรื่องทะเลาะหรือคุณไม่ให้เกียรติเขาหรือคุณอาจจะ ไม่ใส่ใจเรื่องของเขาหรืออะไรก็ตามแล้วกัน whatever หลายหลายอย่างมากนะ คุณลองใจเย็นก่อนที่จะโต้กลับเขา ใจเย็นก่อนซึ่งผมบอกได้เลยว่าปกติคนเราไม่ได้ใจเย็นขนาดนั้นทุกๆคนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะโต้ทันที หูของคนเราเมื่อฟังสิ่งที่ไม่ถูกใจหลังจากนั้น10วินาทีจะหูดับจะฟังไม่ได้ที่เหลือคือรอสวนกลับเท่านั้น โอเค ดังนั้นคุณอย่าเป็นเหมือนคนทั่วไปครับคุณต้องใจเย็นไตร่ตรองก่อนนะครับแล้วบอกเขาไปว่าข้อที่3ถ้าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันตรงมันจริงมันเป๊ะ ให้คุณมองเป็นกลางก่อนนะว่ามันเป๊ะจริงหรือเปล่า คุณก็บอกเขาไปว่า คุณไม่ดีเรื่องนั้น คุณไม่ดีเรื่องที่เธอกำลังพูดถึงอยู่ฉันไม่ดีเรื่องที่เธอพูดแหละถูกแล้ว ต่อไปงี้เลยครับ ต่อไปตรงๆครับในสิ่งที่เขาตำหนิคุณหรือสิ่งที่เขาว่าคุณ คุณพูดไปเลยแทนที่คุณจะเถียงเขา คุณพูดว่าคุณน่ะ รู้ตัวว่าคุณไม่ดีเรื่องนั้นเรื่องนี้ ที่เขาตำหนิคุณ เพราะคนที่เขาตำหนิคุณนั้นเขาย่อมรู้ว่าคุณน่ะมีโอกาสที่จะโต้กลับเขาสูงมากดังนั้นแล้วถ้าคุณโต้กลับเขาก็จะยืนจุดยืนตัวเองเพื่อที่จะ ทำให้คุณนั้นต้องยอมรับความจริง ที่คุณอาจจะไม่โอเคกับมัน คุณเหมือนคนที่กำลังเตรียมจะไปลุยกับคนที่เขาพร้อมจะรบกับคุณน่ะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณถือดาบอีกคนนึงก็ถือ ขวานอย่างเงี้ยพร้อมจะรบกับคุณอย่างจริงจังอ่ะ เหนื่อยครับ สุดท้ายคนจะไม่ชอบคุณหนักกว่าเดิม แต่แท็กติกนี้จะทำให้คนก็ชอบคุณมากกว่าเดิมตรงที่ว่า คุณยอมรับอย่างรวดเร็วโดยที่คุณเอง พูดต่อว่า พูดต่อจากประโยคเมื่อกี้นะครับว่า ถ้าคุณเป็นเขา คุณก็คงไม่โอเคเหมือนกัน จำช็อตนี้ไว้ดีๆนะครับ จำช็อตนี้ไว้ดีๆนะครับ step ไล่มันเรื่อยๆเลยนะ ข้อหนึ่งสังเกตเรื่องที่เขาไม่โอเค2นะครับใช้สติพิจารณาว่ามันจริงหรือไม่อย่าเพิ่งแย้ง อย่าเพิ่งแย้งนะ3ถ้ามันจริงยอมรับทันทีไม่ต้องหาเหตุผลอะไรมากมายในการไปสวนกับเขา ยอมรับไปเลยยอมรับไปเลยนะยอมรับไปเลยและบอกด้วยว่าถ้าฉันเป็นเธอฉันก็คงคิดเหมือนกัน นี่คือประโยคที่แบบหักมุมมากนะ ไม่ค่อยได้ยินใครพูดหรอกครับเอาแค่ว่าแย้งกันก่อนเบื้องต้นก็แย้งกันแล้วอะ ยอมรับไปเลยครับ ถ้าคุณเป็นอย่างที่เขาพูดจริงปุ๊บ ฉันมันไม่ดีเองเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นพูดไปเถอะนะ แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเราเป็นเขาอะเราก็คงไม่โอเคเหมือนกันแม้ว่าในใจคุณนั้นจะ อะไร จะค้านตัวเอง ถ้าคุณอยากจะให้คนที่เขาเคยชอบคุณอะกลับมาชอบคุณอีกครั้งนะ นี่ก็เป็นแท็กติกจิตวิทยาอย่างง่ายๆที่โค้ชก็ให้กับลูกศิษย์ หลายๆคนในกรณีที่ได้คุยกับโค้ชนะครับ บอกเข้าไปว่าคุณก็ไม่โอเคคุณคิดเหมือนกัน เมื่อคุณกล้าที่จะเปิดแผลของคุณออกมาคุณกล้าที่จะไม่กลัวที่จะมีอะไรมาชนคุณได้อะ ไอ้ขวานที่เขาถืออยู่เขาก็จะวางลง ขวานที่เขาถือก็อยู่ก็จะวางลง หลังจากนั้น step ถัดไปคือคุณก็ควรที่จะแก้ไขปัญหาของคุณที่เขาตำหนิซะให้มันจบ อย่างเช่น คุณชอบบ่นเขาแล้วกันชอบคุณขี้บ่นไปเรื่อยเปื่อยหรือว่าคิดลบอะไรก็ตาม เอาว่าไปนะ หลังจากนั้นพอคุณพูดตามที่โค้ชบอกเสร็จปุ๊บ คุณก็ลดอาการของคุณลงไม่เอาขี้บ่นแล้วฉันเลิกขี้บ่นแล้ว หลังจากนั้น ถ้าเกิดมีอะไรที่ต้องพูดกันเรื่องบางอย่างที่เขาไม่ชอบอีก คุณก็บอกไปว่าคุณไม่ดีเอง เรื่องที่ฉันน่ะเป็นคนขี้บ่นอย่างนี้แหละฉันก็เป็นคนขี้บ่นอย่างนี้แหละ คุณพูดไปเลยครับ ไม่ต้องกังวลเลยทั้งนั้นแม้ว่าคุณจะแก้ไขแล้วก็ตาม นี่ advance กว่าเดิมนะเว้ย นี่ลึกยิ่งกว่าเดิมนะทำไมฉันแก้ไขแล้วทำไมฉันต้องยอมรับอะโค้ช คุณคงง ว่าทำไมจะต้องยอมรับทั้งที่เราแก้ไขตัวเองแล้ว ผมก็จะบอกว่า ถ้าเป็น VIP ผมจะรู้ว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น เมื่อกี้เห็นแบบว่าเหมือนกับคุณโมมาด้วยเป็น VIP ใช่ไหมคุณโม ความจริงแล้ว คุณไม่ทำอะไรที่เป็นเชิงลบกับเขาแล้ว คุณไม่ได้ทำอะไรที่เขาไม่ชอบแล้วถูกป่ะคุณบอกคุณแก้แล้วก็จริง แต่คุณเองบอกเขาไปว่า ฉันเป็นคนที่ไม่โอเคในเรื่องนั้น ฉันยังไม่โอเคในเรื่องนั้น คนที่เขาฟังคุณน่ะ เขาเห็นความจริงว่าคุณไม่ทำแล้วอ่ะ มันตรงข้ามกับสิ่งที่คุณพูด เขาจะรู้สึกทันทีว่าเขาอยากจะปกป้องคุณมากขึ้นนี่คือคีย์สำคัญที่ใช้ได้ผลเลิศมากครับ คีย์แพงเลยนะผมบอกเลยว่าคีย์แพงสำหรับลูกศิษย์ผมหลายๆคนเลย เขาจะปกป้องคุณโดยที่คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเขาจะรู้สึกทันทีว่าคุณเป็นคนที่มีค่ามาก เร็วมากๆ แค่ไม่นาน คุณหมดอาการที่ ตำหนิจู้จี้เขาแล้วตัวอย่างนะสมมติว่าคุณจู้จี้อย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าคุณจู้จี้โอเคแล้วคุณเลิกจู้จี้ไปแล้วแต่ เราได้คุยกันบางอย่างเสร็จปุ๊บคุยนั่งทานข้าวไปแล้วเขาก็พูดอะไรบางอย่างมาแล้วคุณก็บอก เขาอาจจะพูดว่าคนอื่นดีอย่างงู้นดีอย่างนี้คุณเองก็อาจจะพูดว่านั่นน่ะสิฉันเองก็ไม่ดีเลยที่ฉันเอาแต่จู้จี้ตลอดเวลาเลย แม้ว่าความจริงมันจะไม่ใช่แล้วก็ตาม ซึ่งสมองของเขาเองก็จะคิดต่อต้านคุณแต่เขาต่อต้านในทางที่ดีนะเขาจะต่อต้านว่าคุณไม่ได้ทำแล้วแล้วเขาก็จะบอกว่าเอ้ย ฉันก็ไม่เห็นเธอทำอะไรนี่นาเธอโอเคอยู่แล้ว เธอคิดมากทำไมไม่มีอะไรเลย เธอหายแล้วนะ จบข่าว happy ending เขาจะมองคุณในทางที่ดีเลิศกว่าที่คุณจะบอกว่าฉันไม่ทำแล้วอ่ะฉันเลิกจู้จี้กับเธอแล้วเนี่ยทำไมเธอยังว่าอย่างนี้อีกอ่ะทำไมคนอื่นมันดีกว่าฉันนักหนาหรอ คุณจะเอาแบบไหน คุณอยากให้ตัวคุณต้อง protect ตัวคุณเองหรือคุณอยากให้คนที่เขาเคยชอบคุณมา protect คุณแล้วเขากลับมาชอบคุณอีกครั้งหนึ่ง การที่จะบอกว่าตัวเราดีนะ ไม่ต้องมาบอกเองต้องให้คนข้างนอกเขาเป็นคนบอกครับ มันถึงได้ใจกว่าใครว่าจริงหัวใจตอนนี้ คุณจะไปเถียงให้เหนื่อยทำไม เถียงทำไมให้เหนื่อยผมถามจริงวิธีนี้ง่ายๆอ่ะพิสูจน์ได้เลย พิสูจน์ได้เลยครับเป็นหลักการในจิตวิทยาแต่ ทุกคนจะไม่ค่อยทำอย่างที่คนบอกครับ เพราะ มันเป็นสัญชาตญาณมนุษย์ที่ต้องปกป้องตัวเองอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลก ดังนั้นถ้าคุณฟังไลฟ์นี้คุณจะต้องเหนือกว่าคนทั่วๆไปโค้ชบอกเลย คุณต้องเหนือกว่าคนทั่วๆไป โอเคโอเค นั่นแหละแสดงว่าคุณเก็ตแล้วถ้าใครเข้าใจนะถ้าใครสามารถเอาไปใช้ได้แต่ว่าคุณแบบ ลึกซึ้งแล้วคุณจะรู้ทันทีว่าทำไงจะยืดอายุความสัมพันธ์คุณได้ยาวนานมากกว่าเดิม โค้ชบอกเลย โอเคไหม เมื่อกี้เห็นแวบๆมา แวบๆนี่คุณโม โอ้ยวันนี้ตัดผมใหม่รอเชียวขอบคุณ แหมมีคุณโมตาถึงอยู่คนเดียวเลยนะครับเนี่ยขอบคุณมากครับ แท็กติกเนี้ยจะทำให้ใครว่าคุณไม่ได้เขาจะว่าคุณไม่ได้และคนที่เขาไม่ชอบคุณอ่ะเขาก็จะหันกลับมามองคุณในอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเคยชอบคุณเคยมองคุณแต่เรื่องดีๆโอเค ครับ คุณฟ้าฟ้าสวัสดีค่ะ อ๋อ เขาเงียบเลยค่ะเหรอหมอเงียบก็ทักเข้าไปสิคะ ตุ๊กตาสวัสดีค่ะโค้ช โชคดีจังมาทันไลฟ์โอ้โหค่ะตุ๊กตาขอบคุณมากครับที่มานะ มาทันตอนไลฟ์จะจบพอดี <laughs> ครับ คุณแสงมณี สวัสดีค่ะใช่ค่ะไม่โอเคอ๋อครับถ้าเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ทำล่ะคะ เรื่องที่เราไม่ได้ทำ อ่ะ ดีมากเรื่องที่เราไม่ได้ทำคือเขากล่าวหาคุณเหมือนกันเถอะ เขาตกล่าวหาคุณตุ๊กตาเหมือนกันเถอะ ถ้าเป็นเรื่องที่คุณไม่ทำคุณก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรทั้งนั้น แต่ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ฉลาดมาก ขอบคุณมากตุ๊กตายังอยู่นะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำมันก็ตาม คุณก็จงบอกไปว่า คุณเองเป็นคนไม่ดีเรื่องที่เขาว่า อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น สมมติว่าคุณไม่เป็นคนที่ไม่จุกจิกเลยอะไม่เคยว่าเขาเลยละกัน แล้วเขาบอกว่าคุณนะจุกจิก คุณก็บอกไปว่าเนี่ยคุณเองไม่ดีเพราะคุณเองก็เป็นคนที่จุกจิก โวยวายตลอดเลยฉันทำให้เธอปวดหัวฉันทำให้เธอรู้สึกแย่ แล้วมันถ้าความเป็นจริงคุณตุ๊กตาไม่ได้ทำอย่างนั้น ในสมองเขาจะตัดสินเองครับว่าเรื่องจริง กับที่คุณพูดอ่ะมันตรงกัน หรือมันไม่ตรง ซึ่งคนที่เขาสตาร์ทเรื่องแบบนี้เขาต้องการต่อต้านกับคุณอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณบอกไปว่าคุณผิดตามที่เขาพูด เขาก็จะต่อต้านครับว่าคุณอ่ะ ไม่ควรพูดอะไรแบบนั้นเลย จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ใสสะอาดมากคุณเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด อย่างน้อยอ่ะในใจเขาก็คิดแล้ว ว่า ลูกเล่นไม่ธรรมดานะผู้หญิงคนเนี้ย โอเคไหมตุ๊กตา นะขอบคุณสำหรับคำถามฉลาดดีใช้ได้ นะ คุณจุไร รุตเหรอจุไรรุตสวัสดีครับ คุณตุ๊กกี้แมน ตุ๊กกี้แมน เขาขอจบกับหนูค่ะ ว้าว ขอจบยังไงจ๊ะ แต่เขายังไม่บล็อกหนูนะคะเขายังอ่านข้อความที่หนูส่งไปแชทเขาว่า หนูเคารพการตัดสินใจของเขาค่ะ อ๋อเราส่งข้อความไปบอกเขาว่าเราเคารพการตัดสินใจของเขา จ้ะ ดี ไม่ต้องคัดค้านเขานะ โอเคไป โอเคไปครับตุกกี้แมน นะทุกการจบมีเหตุผลที่เหมาะสมเสมอจำไว้นะครับทุกๆคน มันมีเหตุผลที่เหมาะสมเสมอเพียงแต่ว่า เหตุผลที่เรารู้เนี่ย เราจะได้พัฒนาตัวจะได้แก้ตัวอย่างไรได้บ้าง นะครับอย่าปล่อยให้แค่จบแล้วมันจบ คุณควรที่จะเติบโตและพัฒนาตัวขึ้นมากกว่าแค่เปลี่ยนคนเว้ย แฟนที่ดีคือแฟนใหม่ แหมฉันละหมั่นไส้จริงไงใครฉันกล้าพูดแฟนที่ดีคือแฟนใหม่ <laughs> เพิ่มเติมอีกคำนึงแล้วกันแฟนที่ดีคือแฟนใหม่ก็ได้ถ้าคุณอยากได้คนเดิมกลับมานะก็บอกไปว่าแฟนที่ดีคือแฟนใหม่แต่เป็นคนเดิมเวอร์ชันใหม่ คนเดิมเวอร์ชันใหม่ก็เป็นแฟนใหม่เหมือนกันแล้ววะ โค้ชก็ทำให้ลูกศิษย์แบบนี้แหละ คนเดิมก็เวอร์ชันใหม่ได้ นั่นแหละก็เหมือนคนใหม่อ่ะก็เป็นคนใหม่ โอเคป่ะครับ รภวรรณสวัสดีจ้ะ โอเคอ่ะระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งนะก็ขอบคุณคนที่ถามด้วยแล้วกันคำถามดีนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาที่หลังนะก็ไม่เป็นไรดูย้อนหลังไปแล้วกัน นะช่วงนี้โค้ชก็จะยุ่งคิวแน่นพอสมควรกับการให้คำปรึกษาส่วนบุคคลเยอะมากนะครับก็โอ้โหเรียกว่าแน่นจริงๆแล้วก็ต้องทำคอร์สด้วยอะไรด้วยนะก็ใครก็ตามที่มีปัญหาแล้วตั้งใจที่จะแก้ไขก็ทักแอดมินไปได้นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับโอ้โหวันนี้เราไลฟ์ทำเวลาดีมากเลยถูกใจมากชอบใจเจอใหม่คราวหน้าครับสวัสดีนะครับ